สำหรับในตอนนี้นะครับเราก็จะมาลองเรียนรู้ การ crack โปรแกรมหรือว่าการ reverse engineer นะครับ ในตอนนี้ผมก็จะ มาลองใช้ตัวโปรแกรมอย่าง IDA นะครับในการ crack โปรแกรมหรือว่า reverse engineer ซึ่งถ้าหากยังจำกันได้นะครับ เมื่อ 1 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้เคยสอนไปแล้วเนาะ ก็คือคลิปที่สอน crack โปรแกรมด้วย x64 dbg นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการสอน crack โดยที่เป็นแบบ dynamic เนาะก็คือเราจำเป็นที่จะต้อง debug โปรแกรมนะครับ เพื่อ อ่านตัว source code ของมันเนาะว่ามันทำงานอะไรยังไงบ้าง แต่ว่า ตัว IDA นะครับ มันสามารถที่จะ revert แบบ static ได้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรันตัว โปรแกรมนะครับ สมมุติว่าเรา revert ตัว malware อยู่เนี้ยเราไม่อยากที่จะ execute ตัว malware เนี้ยให้มันทำงานนะเราก็สามารถที่จะดู source code ของเขาได้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมที่ผมจะใช้ในการสอนในคลิปนี้ก็คือตัว crackmean c++.exe นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโปรแกรมเดียวกันกับในคลิปนี้นะครับ ก็ลิงก์ก็จะเป็น ลิงก์นี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ทุกคนก็มาโหลดที่ตรงปุ่มนี้นะครับ โหลดไฟล์ตัวนี้ได้เลย เมื่อทุกคนโหลดมาแล้วเนาะ ก็เปิดตัว IDA ออกมานะ ผมจะใช้ตัวฟรีนะ ผมคิดว่าตัวฟรีก็เพียงพอแล้วแหละ สำหรับในการเรียนรู้นะ ก็กด new ไปนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ที่เราต้องการที่จะ crack จากนั้น ก็อันนี้ก็ default ไปได้เลยนะ มันเป็น portable executable อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลือกตามค่า default ไปได้เลย โอเคนะครับ ตัวนี้มันจะถามหาไฟล์.pdb นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟล์ที่ตัว เป็น linker นะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ เป็น linker ที่สามารถที่จะช่วยในการ revert ย้อนกลับได้นะ ซึ่ง ถ้าทุกคนโหลดไฟล์ที่ผมให้ไปอ่ะ มันจะมีไฟล์นี้ด้วย ก็ให้ทุกคนลบไฟล์นี้ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นตัว IDA มันจะช่วยนะ อันนี้ผมไม่มีแล้ว ผมก็จะกด no ไปนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เนาะ เป็นhex view ไม่ใช่ เป็น ida view นะครับ มันก็จะมีเขียนว่า ida view underscore a นะครับ ซึ่งมันสามารถเปิดได้หลายอันนะ แล้วก็จะมีมุมมองเป็น hex นะครับ เลขฐาน 16 นะครับ แล้วก็เป็น structure เป็น พวก import นะครับ เราสามารถมาดูได้ว่าไอตัวโปรแกรมนี้มัน import อะไรเข้ามาบ้างนะครับ ถ้าเกิด สมมติว่าเรา reverse ตัว malware นะครับ หรือว่าไวรัสพวกนี้เราก็สามารถมาดูได้นะว่าเอ้ย มันเอา library อะไรเข้ามาใช้งานบ้างนะหรือว่าเรียกใช้อะไรไปบ้างนะครับ หรือว่า export อะไรไปบ้างเนี้ยประมาณนั้น ก็เอาง่ายๆแล้วกัน โปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมแบบง่ายๆ ก็แค่เช็ค password นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันโปรแกรมให้ดูนะ ก็คือเขาจะให้ใส่ password นะครับ ซึ่ง password อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเมื่อใส่รหัสผ่านผิดไปแล้วเนี่ย มันจะฟ้อง message ออกมานะครับว่า password incorrect เดี๋ยวผม ลอง decompile ตัวโค้ดเนี้ยจากตัว assembly ให้เป็นโค้ดภาษา C ดูแล้วกันนะ ซึ่ง ตัวฟรีนะครับ ความสามารถของเขาเนี่ย เขาจะต้องส่งตัวไฟล์เนี้ยขึ้นไปที่ cloud แล้วก็ให้ cloud นะครับ เป็น คน decompile code ให้กับเราเนาะ แล้วเขาจะส่งไอตัวโค้ดภาษา C เนี่ยกลับขึ้นมาให้เรานะครับ ก็วิธีการ compile นะครับ ก็แค่กด F5 นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน main อยู่แล้ว ซึ่งตัว IDA มันก็ พาเรามาที่ฟังก์ชัน main ให้เนาะ เพราะฉะนั้นเรากด F5 นะครับ มันก็จะ decompile เนาะ กดอันนี้ก็กดโอเคไป เท่านี้ก็จะได้แล้ว แต่ทีเนี้ยแน่นอนว่าเวลาที่เรา decompile code จากตัว assembly เนี่ย ซึ่ง assembly มันเป็นภาษาเครื่องเนาะ เวลา decompile มาแล้วเนี่ย มันก็ อ่านได้ไม่ 100% ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าโค้ดที่เขาเขียนเนี่ย มันจะเขียนในลักษณะที่เหมือนกับ assembly เลยนะครับ ก็คือ มันทำงานเหมือนภาษาเครื่องนะครับ ก็คือทำงานจากบนลงล่าง เดี๋ยวก็มีกระโดดไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยนะ ถ้าเราสังเกตนะครับ เดี๋ยวนะ มันจะมี โอ้ การ decompile แต่ละรอบไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมลอง decompile ดูอ่ะ มันจะมี ให้จ้ำไปตรงนู้นตรงนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้จะไม่มีนะครับ โอเค งั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ งั้นสิ่งที่ จะมาโฟกัสนะครับ ก็คือ มัน decompile ตัวฟังก์ชัน main ออกมาได้แล้วเนี่ย แล้ว เราจะทำยังไงให้เรา เข้าใจ กับสิ่งที่เขา decompile มา นี่อาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่า คนที่จะ revert ตัวนี้ได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเขียนภาษา C ให้เป็นนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับตัว assembly มาบ้างนะครับ เข้าใจการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ ว่าคอมพิวเตอร์นั้นทำงานยังไงนะ อาจจะต้องเข้าใจว่า CPU มันทำงานยังไงด้วย ถ้าหากรู้มันก็จะดีมากนะครับ ยิ่งรู้ลึกก็ยิ่งดีนะครับ ทีนี้ ตรงนี้มันก็จะมีการประกาศตัวแปรเนาะข้างบนเนี่ยมันก็จะประกาศตัวแปรนู่นนี่นั่น แล้วมันก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ไอ้ตัวแปรเนี้ยมันมาจาก register อะไรนะครับบวกด้วย offset อะไรอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าให้ดูแบบคร่าวๆเนี่ย ให้เดาเนาะ มันเขียนว่า my password แบบนี้มันก็คงเป็น password แล้วแหละ ถ้าเกิดทุกคนเอาไปลองใส่นะครับ แบบนี้ ก็ ผ่านแล้ว good job นะครับ จบนะฮะ ไม่ต้องแคกกันต่อแล้ว แต่ทีนี้มันง่ายไปนะครับ ผมก็จะมา patch ตัวโปรแกรมนะครับ จาก exe ตัวนี้ ให้ใส่รหัสอะไรก็ได้ แล้วมันขึ้นคำว่า good job นะครับ แน่นอนว่าตอน patch อ่ะ มันก็ต้อง patch ด้วย assembly เหมือนกัน ซึ่งก็เหมือนในคลิปที่ผมเคยทำนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราเวลาที่เรา decompile ออกมาแล้วเนี่ย มันจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเนาะ โอเค ทีเนี้ยเวลาที่ผมดูอ่ะ บางทีผมก็อาจจะไม่เข้าใจนะว่า เฮ้ย ไอ้โค้ดพวกเนี้ยมันทำงานอะไรกันแน่นะครับ บางทีผมก็อาจจะต้องมาเปิด ดูเปรียบเทียบกับตัว assembly ด้วยนะครับ วิธีการเปิดเนาะผมก็จะลากขึ้นมาด้านข้างแล้วกัน แต่ทีเนี้ยมันจะไม่ sync กันนะครับ เวลาที่ผมคลิกไปตรงนี้แล้วไอ้ด้านขวาไอ้ด้านซ้ายเนี่ยมันก็ไม่ ไฮไลท์ให้ด้วย เพราะงั้นผมก็จะมาคลิกขวา แล้วก็ sync with นะครับตัว ida view นะ เวลาที่ผมคลิกตรง my password เนี้ย เห็นไหมครับ มันก็จะไฮไลท์บอกนะว่าไอ้โค้ดบรรทัดเนี้ยมันคือส่วนไหนใน assembly นะครับ โอเค ทีนี้ เราเห็นแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันคือ password ที่ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ว่า แล้วมันไปเช็คตรงไหนล่ะ ซึ่งถ้าเราลองไล่คำสั่งไปนะครับ ไอ้ตัว qmem copy เนี่ย มันก็ copy ตัว string ตัวนี้เก็บไว้ใน pointer ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น password เนาะ ถ้าเกิดเราลองแก้ไขตัวนี้ดูนะ อันนี้ผมกด N นะครับ มันถึงโชว์ pop up หรือว่า คลิกขวาก็ได้ แล้วก็ rename นะครับ l ก็อาจจะบอกว่า เอ้ย อันนี้เป็น my password แบบนี้ก็ได้ เพื่อให้เราได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้มันก็จะไล่มาได้เรื่อยๆแล้ว เห็นไหม ทีนี้ตรงนี้มันมีการเซต ย้ายตัวแปรเนาะ ย้ายมาที่ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะบอกว่าเป็น my password ตัวที่ 2 ก็ได้นะครับ ทีนี้ การที่จะเข้าในฟังก์ชันนี้ได้เนี่ยมันจะต้องไปเช็คว่าไอ้ตัว v15 เนี่ยมันเท่ากับ 10 หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เดานะ สิ่งที่ผมเดาได้เนี่ย v15 มันมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ แล้วมันไปเช็คว่ามันเท่ากับ 10 ไหม ถ้าให้เดาก็คงเช็คว่า ความยาวเนี่ย ความยาวที่ใส่เข้ามาแล้วกันนะ v15 คิดว่ามันน่าจะไปเช็ค string ดูเฉยๆนะครับเช็คความยาวของ string ดูนะ ว่า มันเท่ากับ 10 หรือเปล่า เพราะว่าไอ้ my password เนี่ยมันยาว 10 ตัวอักษรนะครับ ก็อาจจะ มีความหมายประมาณนั้น แล้วก็ พอมันเข้ามาใน if ได้แล้วเนี่ย มันทำอะไรต่อนะครับ มันก็เซตตัว address ของ my password เนี่ยไปไว้ที่ตัวนี้ จากนั้นมันก็ วน loop นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่า ไม่เท่ากับ v7 นะครับ ก็คือ 6 มันน้อยกว่า 4 ไหม นะครับ จริงๆ ตรงนี้อาจจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ บอกว่าไอ้เงื่อนไขนี้มันคือ 6 น้อยกว่า 4 แล้วก็ตรงกันข้าม ประมาณนี้ เพื่อให้เราได้เข้าใจ จริงๆอ่ะ เวลาที่ผมทำอ่ะ ผมก็จะค่อยๆไล่ไปแบบนี้แหละ แต่แบบบางทีนะ เราอาจจะไม่ต้องสนใจบางอย่างมันก็ได้ ถ้าเกิดเราเลื่อนลงมานะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า มันมี string ตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าเป็น good job นะครับ แล้วก็อีกอันเป็น password incorrect นะครับ ก็ อาจจะ มาดูนะครับว่าทำยังไง ให้ตัวโปรแกรมนี้มันมา เรียกใช้ตัวฟังก์ชันนี้นะครับ นะเพื่อให้มัน แสดงข้อความคำว่า good job เนาะ ถ้าเราเอามาชี้ตรงนี้ ไอ้ good job เนี่ยมันจะอยู่ในฟังก์ชันนี้แน่นอนนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะ มีไหมนะ ไม่มีด้วย อันนี้ก็คือจบการทำงานแล้วเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แปลกจัง คือมัน decompile แต่ละรอบเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆ ซึ่ง decompile รอบนี้คือมันซับซ้อนกว่ารอบที่แล้วนะ ที่ผมได้ลองก่อนหน้านี้ แต่ว่า โอเค งั้นก็ ช่างมันละกัน คือ มันจะยาวเกินไปนะครับ คือทุกคนอาจจะต้องมีเวลามากๆเลยก็ว่าได้ ในการที่จะ revert นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่า ค่อยๆอ่านโค้ดนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนะครับ แล้วก็ พยายามคิดตาม มันไปเรื่อยๆนะ ว่าเฮ้ยมันทำงานยังไงนะครับ มันอาจจะยากสักหน่อยนะ แต่ก็ต้องฝึกนะครับ ถ้าอยากจะ revert เป็นเนาะ ทีนี้ ผมจะ มาที่ตัวนี้แล้วกันนะ ก็คือผมเห็นแล้วว่ามันมีคำว่า good job ใช่ไหม และไอ้ good job เนี่ยมันก็ไปทำ อะไรไม่รู้เหมือนกันก่อนที่มา good job นะ พอถ้าเกิดมันทำ good job ได้เนี่ย แล้วมันจัมมาที่ตัวนี้ได้เนี่ย มันจะถูก call ฟังก์ชันที่ให้ปริ้นข้อความนะครับ ก็คือตัว cout นะ เพราะงั้น ถ้าจะไล่ดูไอ้ข้างบนเนี่ย ก็อาจจะเข้าใจยากนะ มันอาจจะมีการเช็คอย่างที่ผมบอกนะก็คือตรงเนี้ยมันมีการเช็คว่า ไอสิ่งที่กรอกเข้ามาเนี่ยมันมี10ตัวอักษรไหมอะไรเงี้ยนะ เพราะงั้นผมจะข้ามไอ้ก้อนนี้ไปนะ ก้อนเนี้ย นี่นะครับ ก้อนนี้ผมจะข้ามไปเลย แล้ว ผมจะให้มันจ้ำ จากตัวนี้นะครับ เห็นลูกศรไหมครับ ถ้าเกิดเราใส่ผิด เอ้ย ถ้าเราใส่ นะ เส้นสีเขียวนี้คือผิดใช่ไหม ถ้าเกิดเราใส่ผิดเนี่ย มันจะอ้อมมาเลยครับ มันก็จะอ้อมมาเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตามเส้นเนี่ย มันจะอ้อมมาแล้วก็มาที่ password incorrect นะ แต่ถ้าเราใส่ถูกเนี่ย หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราใส่มาแล้วเนี่ย แล้วมันมี ความยาวตัวอักษรเนี่ย10ตัวเนาะ มันก็จะไปเช็คนู่นนี่นั่นอีกนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะไปเช็คตัว string แต่ละ index หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมคงเดานะ เพราะงั้นสิ่งที่ผมจะทำนะครับ คือผมจะข้ามเงื่อนไขมันไปเลยนะ โดยที่ผมจะมาเอาชื่อฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ ที่มันมี คำว่า good job นะครับ เอาไปใส่ด้านบนเนาะ ก็คือผมจะให้มันจัมมาเลยที่ฟังก์ชันนั้น ก็มาที่ edit นะครับ แล้วก็ patch โปรแกรม assemble นะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนเงื่อนไขจาก jump not zero นะครับ เป็น jump แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ jump ไปได้เลย แล้วก็แก้ไขตัวชื่อฟังก์ชันนี้ให้เป็นชื่อฟังก์ชันที่เรากลับมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น 310 นะตัวนี้กดโอเคไป เสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้ เมื่อมันมาที่ฟังก์ชันนี้ได้แล้วเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นเส้นนะ เดี๋ยวนะ โอเค เมื่อกี้มัน เป็นอะไรไม่รู้นะ เหมือนมัน หลุดไปแล้วก็ มัน decompile ให้ผมอีกรอบนึง ซึ่ง มัน decompile รอบนี้ มันกลับเอาตัว string ออกมาให้ดูด้วยนะครับ เห็นไหม คืออย่างที่ผมบอกนะ มันอาจจะเป็นที่เวอร์ชันฟรีด้วยละมั้ง แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันโปรนี่มันจะ decompile ได้ดีกว่านี้ไหมนะครับ หรือไม่ก็ทุกคนอาจจะไปลองใช้อย่าง GIDA ก็ได้นะ ตัวโปรแกรม Open Source ที่มันก็ใช้ฟรีได้เหมือนกัน เดี๋ยวในคลิปหน้า ผมจะลองเอามาลองสอนกันดูแล้วกันนะ ว่า ไอตัว decompile เนี้ยระหว่าง IDA กับตัว GIDA เนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันเนาะ อย่างตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ถึงไหนครับ เมื่อกี้ เราจำมาที่ฟังก์ชันนี้ได้แล้วเนาะแล้ว เราเห็นที่เส้นนี้ไหมครับ เส้นสีน้ำเงินตรงกลางเนี่ย มันถูกชี้มาจากไอ้ตัวข้างบนเนาะและไอ้ตัวข้างบนเนี้ยมันไม่จำไปไหนแล้วนะครับ มันถูกจำมาที่ ฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันเดียวเลยนะครับ แต่ทีนี้มันไอ้ตัวฟังก์ชันเนี้ยมันมีการเช็คอีกรอบนึงนะครับ ก็คือเหมือน มีการ test อีกทีหนึ่งอะว่าไอ้ตัวใน EX เนี่ยกับ EX เนี่ย มันได้ flag อะไรเนาะถ้าเกิดมันได้เป็น ไม่ใช่ zero jump zero ถ้ามันไม่ใช่ zero เนี่ยมันก็จะ มาที่ตัว password incorrect นะครับ เพราะงั้นผมก็จะเปลี่ยนเงื่อนไขมันนะ ก็อาจจะเป็น JNZ ก็ได้เพื่อให้มันตรงกันข้าม หรือไม่ก็จำไปเลยแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ ก็คือ copy ฟังก์ชันนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะชี้มาด้านล่างนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาคลิกตรงนี้แล้วก็แก้ไข patch มันอีกนะครับ เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันก่อนนะ แล้วก็ เป็น jmp กดโอเคนะครับ ทีนี้ ทุกคนก็จะเห็นว่าไอ้เส้นจาก good job เนี่ย มันก็ ถูกอ้อมมาที่ตัว คำสั่ง cout แล้วนะครับ ก็แค่นี้อ่ะ <laughs> มัน decompile อีกแล้วนะ เหมือน เน็ตผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต่อ VPN อยู่ มันก็เลย decompile หลายรอบจัดเลยนะ โอเค งั้น หรือไม่มันก็ decompile ใหม่เพราะว่า ผมไปแก้ไขในตัวนี้ด้วยละมั้งคิดว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็คิดว่านะมันน่าจะเป็นอย่างนั้น โอเค ทีนี้เมื่อเราแก้ไขตัวโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาที่ patch โปรแกรมนะครับ แล้วก็ apply patch เนาะ จากนั้นผมจะสร้างตัว backup ไฟล์ไว้ด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปเซฟทับไฟล์เดิมนะครับ ทีนี้ก็กดโอเคไป ลอง test กันดูนะครับว่า โปรแกรมของเราเนี่ย ถ้าใส่ password ผิดเนี่ย มันจะขึ้นว่าอะไรนะ มันก็ขึ้นว่า good job เนาะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ค่อนข้างกินเวลานะ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนใช้ตัว GIDA แล้วกันนะครับ เป็นโปรแกรมในการ reverse engineer เหมือนกันนะ แล้วก็ในคลิปถัดไปเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะ ลองหา malware นะครับ ผมอาจจะเป็น malware ที่ผมเขียนขึ้นมาเองนี่แหละ แล้วก็ลองreverse ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.